จดหมายมันคือสิ่งที่ใช้ส่งต่อความรู้สึก ความทรงจำ และบางครั้งมันก็ส่งต่อความลับที่ไม่อาจเปิดเผยได้ ผมได้รับจดหมายฉบับนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน ในวันที่ชีวิตของผมถูกกำหนดให้เดินไปในเส้นทางที่ต่างออกไปจากคนอื่น จดหมายจากแอนติออกเมืองที่สาบสูญที่ไม่มีใครรู้จัก แต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวที่ไม่น่า เชื่อจนคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงนิยายปรำปรา แต่ผมขอรับประกัน ทุกตัวอักษรที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ คือความจริงที่ถูกซ่อนไว้ เป็นความจริงที่รอการเปิดเผยมานานแสนนาน จดหมายถูกส่งมาถึงผม โดยไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีที่อยู่ และไม่มีร่องรอยใด ๆ ที่จะบอกได้ว่ามันมาจากที่ไหน มีเพียงตราประทับโบราณที่คล้ายกับสัญลักษณ์ของอารยธรรมโสโปเตเมียที่สาบสูญไปแล้วเท่านั้น ผมเปิดมันออกด้วยความสั่นเทา ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความอยากรู้ที่ท่วมท้น ตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือโบราณ เล่าถึงเมืองแอนติออก เมืองแห่งนักวิทยาศาสตร์ และนักสำรวจที่ค้นพบสิ่งประดิษฐ์ลึกลับที่อยู่ลึกใต้พื้นดิน มันคือรหัสที่เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไปตลอดกาล พวกเขาพบสิ่งนั้นสิ่งที่เหมือนกับเครื่องจักรที่ถูกทิ้งร้างไว้มานานหลายพันปีมีพลังงานที่แปลกประหลาดไหลวนอยู่ภายใน มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์ หรือแม้แต่ของสิ่งมีชีวิตใด ๆ ที่เราเคยรู้จัก มันคือร่องรอยของบางสิ่งบางอย่างที่มาเยือนโลกนี้เมื่อนานมาแล้ว และเมืองแอนติออกคือที่เดียวที่รู้ความจริงนั้น และจดหมายฉบับนี้คือสิ่งที่พวกเขาใช้เตือนภัยและส่งต่อความลับนั้นให้กับคนรุ่นหลังให้กับผมชายผู้ที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้รักษากุญแจดอกสุดท้ายของความจริงนี้ คำบรรยายในจดหมายเล่าว่า พวกเขาพยายามถอดรหัส และทำความเข้าใจเครื่องจักรนั้นมานานหลายทศวรรษ แต่ยิ่งพวกเขาเข้าใกล้ความจริงมากเท่าไหร่ อันตรายก็ยิ่งคืบคลานเข้ามามากเท่านั้น มีการปรากฏตัวของเงาที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ มันคือผู้เฝ้าระวังที่คอยกำจัดทุกคนที่พยายามเข้าใกล้รหัสแอนติออกมากเกินไป และจดหมายฉบับนี้ถูกเขียนขึ้นจากความหวังสุดท้ายของผู้ส่ง ที่ต้องการให้ผมสานต่อภารกิจนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมกำลังเริ่มต้นการเดินทางสู่ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และคุณกำลังจะได้ร่วมเดินทางไปกับผม สิ่งที่ถูกพูดถึงในจดหมายคือสถานที่ที่เรียกว่าแอนติออก มันไม่ใช่เมืองในแผนที่โลกที่เราคุ้นเคย แต่มันคือศูนย์วิจัยลับที่ถูกสร้างขึ้นในหุบเขาอันห่างไกลในทวีปแอนตาร์กติกา ที่นั่น ผู้ส่งจดหมายบอกว่ามีเครื่องจักรที่รอการค้นพบมานานหลายศตวรรษ ผมใช้เวลาหลายปีในการสืบค้นข้อมูลในฐานข้อมูลลับของรัฐบาล และเอกสารเก่าๆ ขององค์กรที่ไม่เคยมีใครพูดถึง ผมพบร่องรอยของการหายตัวไปของนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจหลายกลุ่มในพื้นที่ใกล้เคียงกับพิกัดที่ระบุในจดหมาย และทุกครั้ง เรื่องราวของพวกเขาก็จบลงด้วยความเงียบงันและปริศนาที่ไม่มีใครคลี่คลายได้ ผมเดินทางไปยังจุดที่ถูกระบุในจดหมาย โดยมีเพียงอุปกรณ์เท่าที่จำเป็น และจดหมายที่บอบช้ำจากกาลเวลาเป็นเพื่อนเดินทาง มันเป็นพื้นที่ที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งตลอดทั้งปี ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตใดๆ ไม่มีร่องรอยของมนุษย์ที่เคยอาศัยอยู่ มันเป็นความเวิ้งว่างที่ทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวจนแทบจะหมดหวัง แต่แล้วผมก็เห็นมันท่ามกลางพายุหิมะที่โหมกระหน่ำ สิ่งก่อสร้างขนาดมหึมาที่โผล่พ้นน้ำแข็งขึ้นมา มันไม่ได้มีรูปร่างเหมือนอาคารทั่วไป ไม่น่าจะเป็นไปได้ มันคือ Alien Workshop หรือโรงปฏิบัติการของมนุษย์ต่างดาว อย่างที่ผมคาดเดาไว้ในตอนแรก ผมเข้าไปในโครงสร้างนั้น และพบว่ามันไม่ได้ถูกทิ้งร้างอย่างที่ผมคิด มีร่องรอยการทำงานล่าสุดที่เพิ่งจะหยุดลงไปไม่นานมานี้ มีคอมพิวเตอร์ที่ยังคงทำงานอยู่ มีจดหมายและบันทึกที่ถูกทิ้งเอาไว้ในสภาพเร่งด่วน เหมือนกับว่ามีบางอย่างที่ทำให้พวกเขาต้องหนีออกจากที่นี่ไปอย่างกระทันหัน และที่น่าตกใจที่สุด ผมพบจดหมายอีกฉบับที่ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะทำงาน มันเป็นจดหมายจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ถูกระบุว่าหายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาเขียนบันทึกประสบการณ์ของเขาในขณะที่กำลังถอดรหัสเครื่องจักรลึกลับนั้น เขาบอกว่ารหัสนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักร แต่มันคือการเรียกการสื่อสารสองทางที่ทำให้บางสิ่งบางอย่างตื่นขึ้นมา และมันกำลังจะมาหาเรา จดหมายของนักวิทยาศาสตร์คนนั้นบอกว่าการสื่อสารนี้เป็นการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ มันไม่ได้ใช้คลื่นวิทยุหรือสัญญาณใดๆ แต่มันเชื่อมต่อกับสมองของเราโดยตรง และยิ่งพวกเขาเข้าใกล้ความจริงมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกเหมือนมีคนอื่นอยู่ในหัวของพวกเขามากขึ้นเท่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างนักวิทยาศาสตร์ในทีมเริ่มบิดเบี้ยว เริ่มไม่ไว้วางใจกันเอง และในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทำลายเครื่องจักรนั้น แต่พวกเขาไม่สามารถทำได้ เพราะเครื่องจักรนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะทำลายได้ และสิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนั้นก็คือหนี และส่งต่อความหวังสุดท้ายนี้ให้ใครสักคนที่จะสามารถหยุดยั้งมันได้ ผมรู้สึกได้ถึงความกลัวที่แท้จริงของผู้เขียนจดหมาย ยายฉบับนี้และผมรู้แล้วว่าสิ่งที่ผมกำลังเผชิญหน้าอยู่ มันไม่ใช่แค่ปริศนาทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือบางอย่างที่มีชีวิต และกำลังคุกคามเราอยู่ ผมพบจดหมายอีกฉบับที่เขียนด้วยลายมือเดียวกัน มันคือบันทึกของผู้นำกลุ่มที่เขียนถึงความล้มเหลวในการทำลายเครื่องจักรนั้น เขาบอกว่าการสื่อสารนี้เหมือนกับกับดักที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทดสอบและคัดเลือกผู้ที่จะมาเป็นผู้รักษารหัสคนต่อไป และผู้ที่ถูกเลือกคือผู้ที่สามารถทนต่อแรงกดดันทางจิตใจ และรับมือกับความจริงอันน่าสะพรึงกลัวได้และในที่สุดกลุ่มของเขาก็พังทลายลง เพราะพวกเขาไม่สามารถทนต่อความรู้สึกหวาดระแวง และไม่ไว้วางใจที่ถูกปลูกฝังจากรหัสได้อีกต่อไป พวกเขาเริ่มสงสัยในเจตนาของกันและกัน เพื่อนกลายเป็นศัตรูและสุดท้าย พวกเขาก็ทิ้งกันไปคนละทิศละทาง ในบรรทัดสุดท้ายของจดหมายฉบับนั้น เขาพูดถึงกุญแจที่ซ่อนอยู่ในกล่องนิรภัย มันไม่ใช่กุญแจธรรมดา แต่เป็นผลึกที่เรืองแสงได้เหมือนกับกุญแจที่จะใช้เปิดประตูสู่ความจริง และผมก็พบมัน กุญแจที่ถูกซ่อนอยู่ในลิ้นชักใต้โต๊ะทำงาน มันมีรูปร่างที่แปลกประหลาด และมีลายสลักที่ซับซ้อน มันให้ความรู้สึกเย็นเยียบเมื่อสัมผัส แต่มันก็เรืองแสงด้วยสีฟ้าอ่อนๆ ที่เหมือนกับว่ามีชีวิต ผมใช้มันกับเครื่องจักรที่ดูเหมือนกับตู้เก็บของที่อยู่นั้น ปรากฏขึ้นมามันแสดงข้อมูลที่น่าทึ่งเกี่ยวกับรหัสนั้น รหัสแอนติออกไม่ใช่เครื่องจักรแต่เป็นบันทึก มันเป็นบันทึกประสบการณ์ของผู้มาเยือนที่เดินทางข้ามกาแล็กซีมายังโลกนี้ เพื่อศึกษาอารยธรรมของเราเมื่อหลายพันปีก่อน และบันทึกนี้ถูกส่งต่อไปยังผู้ที่เหมาะสมในแต่ละยุคสมัย และข้อมูลที่สำคัญที่สุดคือเรื่องราวของผู้เฝ้าระวัง หรือการเดียน สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องบันทึกนี้จากผู้ที่ต้องการจะใช้มันในทางที่ผิด และการปรากฏตัวของเงาที่นักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นพูดถึง ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่เป็นการเดียนที่ทำหน้าที่กำจัดภัยคุกคามต่อรหัส ผมรู้สึกโล่งใจที่รู้ว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายอย่างที่คิด แต่มันก็ทำให้ผมเกิดคำถามใหม่ ทำไมถึงมีใครต้องการจะช้าบันทึกนี้ในทางที่ผิด และใครคือผู้เฝ้าระวังที่แท้จริง จดหมายฉบับนั้นยังบอกอีกว่ากุญแจที่ผมถืออยู่นี้ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจ มันคือสิ่งที่การเดียนมอบให้กับผู้ที่ถูกเลือก และตอนนี้ผมคือผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้รักษากุญแจดอกนี้ ผมต้องค้นหาว่าการเดียนที่แท้จริงคือใคร และทำไมพวกเขาถึงทิ้งบันทึกนี้เอาไว้เบื้องหลัง ผมจะใช้กุญแจนี้เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่ลึกลงไปอีกเพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในรหัสแอนติออกนี้ ผมพบจดหมายอีกฉบับที่ถูกซ่อนอยู่ในช่องลับของลิ้นชัก มันเป็นจดหมายจากนักสำรวจชื่อดังที่หายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาเป็นคนหนึ่งที่เดินทางไปยังเมืองแอนติออก และเป็นเพื่อนสนิทของผู้ส่งจดหมายฉบับแรก เขาเขียนเล่าถึงการเดินทางของเขาและกลุ่มนักสำรวจในการค้นหาเบาะแสที่จะนำไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในบันทึกของผู้มาเยือน เขาดูถึงแผนที่ดาวโบราณที่พวกเขาพบในซากปรักหักพังของวิหารเก่าแก่แห่งหนึ่งในอียิปต์ แผนที่นั้นไม่ได้แสดงตำแหน่งของดาวที่เราคุ้นเคย แต่มันแสดงตำแหน่งของดาวเคราะห์ที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในแผนที่ดาราศาสตร์ของมนุษย์ และดาวดวงหนึ่งคือจุดกำเนิดของผู้มาเยือนที่ทิ้งรหัสไว้บนโลก ผมใช้เวลาหลายเดือนในการตามรอยจดหมายฉบับนี้ ผมเดินถึงปรางไปยังอียิปต์และใช้เวลาหลายวันในการค้นหาโบราณสถานแห่งนั้นที่ถูกระบุในจดหมาย และในที่สุดผมก็พบมัน ซากปรักหักพังของวิหารที่แทบจะถูกกลืนกินโดยทะเลทราย ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสำรวจภายใน และในที่สุดผมก็พบภาพสลักที่คล้ายกับแผนที่ดาวที่ถูกระบุในจดหมาย มันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์และรูปทรงที่แปลกประหลาด และที่มุมหนึ่งมีสัญลักษณ์ที่คล้ายกับใบหน้ามนุษย์ และใบหน้าของสัตว์ประหลาดที่ถูกสลักอยู่ข้างกัน เหมือนกับว่าผู้มาเยือนเหล่านั้นคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวในอดีตของเรา การค้นพบนี้ทำให้ผมเริ่มสงสัยในสิ่งที่ผมเคยเชื่อมาตลอด ผู้มาเยือนไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์อย่างที่เราคิดไว้ในตอนแรก แต่พวกเขาอาจจะเคยมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ในอดีตแล้ว อาจจะเป็นผู้ที่มอบความรู้บางอย่างให้กับอารยธรรมโบราณของเราด้วยซ้ำไป และรหัสแอนติออกไม่ได้เป็นเพียงบันทึก แต่มันอาจจะเป็นมรดกที่ถูกส่งต่อจากยุคสู่ยุค เป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ และในตอนนี้ผมก็ต้องค้นหาว่ามรดกนี้ถูกส่งต่อมายังโลกของเราเพื่ออะไร จดหมายของนักสำรวจฉบับนี้ทิ้งท้ายด้วยคำเตือนที่น่าขนลุก ระวังผู้ที่เฝ้ารอ พวกเขาไม่ได้เป็นมิตรอย่างที่คิด คำเตือนนี้ทำให้ผมสับสน เพราะในจดหมายฉบับก่อนหน้า ผู้เขียนบอกว่าการ์เดียนคือผู้ปกป้อง แต่จดหมายฉบับนี้กลับเตือนให้ระวังผู้เฝ้ารอหรือ Watcher สิ่งที่แตกต่างกันนี้คืออะไร และทำไมถึงมีคนสองกลุ่มที่มีเป้าหมายต่างกัน หรือว่าผมกำลังถูกหลอก ผมได้เป็นแค่การไขปริศนา แต่มันคือการตัดสินใจว่าผมจะเชื่อใครระหว่างผู้ปกป้องกับผู้เฝ้ารอ จดหมายฉบับที่ 4 มันถูกส่งมาจากคนที่ผมไม่คาดคิด มันคือจดหมายจากเพื่อนร่วมงานเก่าของผม ที่ทำงานในหน่วยงานลับของรัฐบาล เขาเขียนมาเตือนผมว่าผมกำลังถูกจับตามอง และสิ่งที่ผมค้นพบนั้นเป็นอันตรายเกินกว่าที่ผมจะรับมือไหว เขาพูดถึงกลุ่มลับที่ทำงานร่วมกับผู้เฝ้าระวัง หรือ Watcher เพื่อทำลายรหัสแอนติออก เพราะพวกเขาเชื่อว่ามันคือภัยคุกคามที่จะนำมาซึ่งความวุ่นวายให้กับโลกมนุษย์ เขาบอกว่าผู้เฝ้าระวังไม่ได้เป็นผู้ปกป้อง แต่เป็นผู้ควบคุมที่ต้องการจะจำกัดความรู้และเทคโนโลยีจากนอกโลก ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของมนุษย์ และรหัสนี้คือเครื่องมือที่พวกเขาใช้ในการสื่อสารกับผู้เฝ้าระวังจากอีกมิติหนึ่ง จดหมายของเพื่อนผมเล่าถึงภารกิจลับที่พวกเขาได้รับมอบหมายให้ทำลายรหัส แต่ทุกครั้งที่พวกเขาพยายาม พวกเขาก็จะถูกขัดขวางโดยผู้ปกป้องหรือ Guardian ที่คอยปกป้องรหัสไว้ พวกเขาสรุปว่า Guardian ไม่ใช่ผู้ปกป้อง แต่เป็นผู้เก็บเกี่ยว ที่คอยเก็บข้อมูลจากโลกของเรา และส่งต่อให้กับผู้มาเยือนที่จะกลับมาในอนาคต และรหัสนี้คือสิ่งที่จะกำหนดว่าใครจะได้เป็นผู้รอดในสงครามแห่งดวงดาวที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมรู้ แต่ละฉบับที่ผมได้รับมานั้น ให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ผู้ส่งจดหมายฉบับแรกที่หายตัวไป บอกว่า Guardian คือผู้ปกป้อง และรหัสคือมรดก จดหมายฉบับล่าสุดนี้กลับบอกว่า Guardian คือผู้ควบคุม และรหัสคือเครื่องมือในการเก็บเกี่ยวมนุษย์ ผมกำลังยืนอยู่บนทางแยก ระหว่างความจริงที่ผมเคยเชื่อมาตลอด กับความจริงใหม่ที่ทำให้ผมต้องสงสัยค่ะ นั้นทุกสิ่งที่ผมเคยรู้ ผมตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังสถานที่สุดท้าย ที่เพื่อนผมบอกไว้ในจดหมาย มันเป็นหอสมุดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆ ในอังกฤษ ผมหวังว่าจะเจอเบาะแสสุดท้าย ที่จะช่วยให้ผมตัดสินใจได้ว่าผมควรจะเชื่อใคร และในที่สุด ผมก็พบมัน จดหมายอีกฉบับที่ถูกซ่อนอยู่ในหนังสือเก่าแก่ ที่ถูกระบุว่าเป็นบันทึกของผู้นำกลุ่ม มันเป็นจดหมายจากผู้นำกลุ่มที่เขียนถึงลูกสาวของเขา มันเป็นจดหมายที่ไม่มีการกล่าวถึงรหัส หรือผู้มาเยือนเลย แต่เป็นการขอโทษที่เขาไม่ได้อยู่เคียงข้างเธอ ในวันที่เธอต้องการเขามากที่สุด มันคือจดหมายที่เขียนขึ้นจากความรักและความเสียใจ และมันทำให้ผมได้คำตอบที่แท้จริงที่ผมต้องการมาตลอด จดหมายฉบับสุดท้ายมันไม่ได้เกี่ยวกับรหัสแอนติออก ไม่ได้เกี่ยวกับผู้มาเยือน หรือผู้เฝ้าระวังเลย แต่มันเกี่ยวกับมนุษย์และความสัมพันธ์ที่ถูกละเลยไป ผู้นำกลุ่มเขียนถึงลูกสาวของเขาขอโทษ ที่เขาหมกมุ่นอยู่กับการตามหาความจริงที่ยิ่งใหญ่เกินไป จนละเลยคนในครอบครัว เขาเสียใจที่เลือกเส้นทางนี้ และปล่อยให้ความลับที่เขาค้นพบเข้ามา ลายความสัมพันธ์ที่เขามีกับคนที่รัก และในที่สุดเขาก็ยอมแพ้ ไม่ใช่เพราะความกลัวต่อรหัส หรือผู้เฝ้าระวัง แต่เพราะเขาตระหนักว่าความจริงที่แท้จริงที่เขากำลังตามหานั้น ไม่ได้อยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น แต่เป็นความจริงที่อยู่ในหัวใจของเขาเอง ความจริงที่ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในการค้นพบ แต่เป็นการได้อยู่กับคนที่เรารัก และพอมันก็เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ผมกำลังตามหามาตลอด มันไม่ใช่ความลับอะไรที่น่าตื่นเต้น แต่มันคือเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ถูกทำลายไป สิ่งที่ผมได้รับจากจดหมายทั้งหมดนี้ ไม่ใช่ปริศนาที่ต้องไข แต่เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างคนสองกลุ่ม นักวิทยาศาสตร์ และนักสำรวจที่เริ่มเดินทางร่วมกัน เพื่อค้นหาความจริง แต่แล้วความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แตกสลายลง เพราะความหวาดระแวงและความไม่ไว้ใจที่ถูกปลูกฝังโดยรหัสและผู้เฝ้าระวังที่พวกเขาคิดว่ากำลังคุกคามพวกเขา แต่ในความจริงแล้ว ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับถูกทำลายโดยการไม่เชื่อใจกันเอง พวกเขาเริ่มสงสัยในเจตนาของกันและกัน เพื่อนกลายเป็นศัตรู และสุดท้ายพวกเขาก็ทิ้งกันไปคนละทิศละทาง เรื่องราวของแอนติออกไม่ใช่เรื่องราวของการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว แต่เป็นหนึ่งเรื่องราวของการเผชิญหน้ากับความจริงที่อยู่ภายในตัวเอง ความจริงที่ว่าเมื่อความสัมพันธ์และความเชื่อใจถูกทำลาย ทุกอย่างก็จะพังทลายลงตามไปด้วย และรหัสนั้นมันไม่ได้ทำลายพวกเขา แต่พวกเขาต่างหากที่ทำลายกันเอง เพราะความหวาดระแวงและความไม่ไว้ใจ และในที่สุดผมก็ตระหนักว่าสิ่งที่ผมควรทำไม่ใช่การตามหารหัสต่อไป แต่เป็นการสานต่อความสัมพันธ์ที่ถูกทำลายไปแล้ว ผมใช้ข้อมูลที่ผมมีเพื่อค้นหาลูกสาวของผู้นำกลุ่มที่เขียนจดหมายฉบับสุดท้าย และผมก็พบเธอ เธอกลายเป็นหญิงชราที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ในเมืองที่เงียบสงบ และสิ่งที่ผมมอบให้กับเธอไม่ใช่กุญแจหรือบันทึก แต่มันคือจดหมายจากพ่อของเธอ จดหมายที่เขียนขึ้นจากความรักและความเสียใจ และมันคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับความจริงที่ว่าบางครั้งการยอมรับว่าเราทำผิดพลาดคือหนึ่งทางเดียว ที่จะเยียวยาความสัมพันธ์ที่แตกหักได้ ผมพบกับลูกสาวของผู้นำกลุ่มที่หายตัวไป เธอเล่าว่าเธอได้รับจดหมายจากพ่อของเธอเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่เธอก็ไม่ได้เปิดอ่านมัน เพราะเธอโกรธที่พ่อของเธอทิ้งเธอไป เพื่อตามล่าปริศนาที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ แต่เมื่อผมมอบจดหมายที่ผมพบในหอสมุดให้กับเธอ น้ำตาของเธอก็ไหลออกมา เธออ่านมันด้วยรู้สึกที่ท่วมท้น มันคือจดหมายที่พ่อของเธอเขียนขึ้นจากความรู้สึกผิดและความเสียใจ มันไม่ใช่จดหมายที่เต็มไปด้วยความลับของรหัสแอนติออก แต่เป็นจดหมายที่เต็มไปด้วยความลับของหัวใจ ความลับที่ว่าพ่อของเธอรักเธอมากแค่ไหน เธอเล่าว่าพ่อของเธอเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับงานมาโดยตลอด เขาเชื่อว่าการค้นพบความจริงจะช่วยให้โลกดีขึ้น และเขาจะกลายเป็นวีรบุรุษ แต่แล้วเขาก็ถูกหลอกโดยผู้เฝ้าระวังที่ปลูกฝังความหวาดระแวง และความไม่ไว้วางใจในทีมของเขา จนทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยแข็งแกร่งต้องพังทลายลง และเมื่อเขาตระหนักว่าความจริงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในรหัส แต่เป็นการได้อยู่กับคนที่รัก เขาก็สายเกินไปที่จะกลับมา เขาทำลายความสัมพันธ์กับลูกสาวของเขา ด้วยมือของเขาเอง และในที่สุด ลูกสาวของผู้นำกลุ่มก็ตัดสินใจที่จะให้อภัยพ่อของเธอ ไม่ใช่เพราะจดหมายที่ผมมอบให้ แต่เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า พ่อของเธอไม่ได้ทำไปเพราะความเห็นแก่ตัว แต่ทำไปเพราะเขาหลงทาง เขาหลงทางในการตามหาความจริงที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะรับมือไหว และในที่สุด เขาก็ยอมแพ้ให้กับความจริงที่อยู่ภายในใจของเขาเอง ความจริงที่ว่าความรักมีค่ามากกว่าความรู้ใด ๆ ในจักรวาลนี้ การเดินทางของผมจบลงตรงนี้ ไม่ได้ค้นพบรหัสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ผมกลับค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ความจริงที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนี้ และรหัสแอนติออกมันเป็นเพียงเรื่องเล่าของผู้ที่หลงทาง และผู้ที่ค้นพบความหมายของชีวิต และวันนี้เราจะมาเปิดเผยบทเรียนที่เราได้จากเรื่องราวนี้ บทเรียนที่ว่าบางครั้ง การกลับมาสู่จุดเริ่มต้นคือหนทางเดียวที่จะทำให้เราเติบโต และเรียนรู้จากความผิดพลาดของเราได้ จดหมายทุกฉบับที่ผมอ่านมันคือเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ถูกทำลายลงไป ทีละน้อยๆ ความสัมพันธ์ระหว่างนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจ พวกเขาเคยเป็นเพื่อนรักที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน แต่แล้วรหัสก็เข้ามาเป็นตัวแปรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาต้องสั่นคลอน พวกเขาเริ่มไม่ไว้ใจกันเอง เพราะรหัสทำให้พวกเขามองเห็นความจริงที่แตกต่างกันไป และในที่สุดพวกเขาก็แตกแยกกัน แต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องราวนี้ไม่ใช่ความลับของรหัส แต่เป็นบทเรียนที่ว่าเมื่อเราไม่เชื่อใจกัน เราก็จะทำลายกันเอง และความจริงที่เราตามหาอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ถ้าเราต้องสูญเสียคนที่เรารักไป และในท้ายที่สุดผมก็ใช้ข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้รับจากจดหมาย เพื่อเขียนหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือที่ไม่ได้เล่าถึงการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น แต่เล่าถึงความสัมพันธ์ที่ถูกทำลายไป หนังสือที่ชื่อว่ารหัสแอนติออก เรื่องราวของความรักและความหวาดระแวง ผมหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คนที่อ่านมันได้ตระหนักว่าความรักและความเชื่อใจ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และไม่ว่าเราจะตามหาความจริงที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน เราก็ต้องไม่ลืมที่จะดูแลคนที่อยู่ข้างเราไปตลอด IR ผมไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะมาไขความลับของจักรวาล แต่ผมเป็นนักเล่าเรื่องที่จะมาเล่าเรื่องราวของความสัมพันธ์ เรื่องราวของมนุษย์ และเรื่องราวของแอนติออกที่ไม่ได้เป็นเพียงเมืองที่สาบสูญ แต่มันคือบทเรียนที่ถูกส่งต่อมายังเรา เพื่อให้เราได้ตระหนักว่าบางครั้ง การยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่ทำผิดพลาดได้ คือหนทางเดียวที่จะทำให้เราเติบโตและเรียนรู้จากมันได้ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากจดหมายฉบับสุดท้าย จดหมายที่ไม่ได้พูดถึงสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว แต่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูก ความสัมพันธ์ที่ถูกทำลายลง เพราะความหมกมุ่นในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริง และในที่สุดพวกเขาก็กลับมาคืนดีกันได้ ไม่ใช่เพราะมีปาฏิหาริย์เป็นเพราะการให้อภัย และการยอมรับที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา การให้อภัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาได้รับการเยียวยา และทำให้ความจริงที่แท้จริงถูกเปิดเผย ผมพบว่าการเดินทางของผมไม่ได้จบลง เมื่อผมมอบจดหมายฉบับสุดท้ายให้กับลูกสาวของผู้นำกลุ่ม แต่จริงๆ แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่จะแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับคนอื่นๆ เพื่อให้พวกเขาได้ตระหนักว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ใหญ่โตและน่าตื่นเต้น แต่เป็นการได้อยู่กับคนที่เรารัก และการได้สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน และในวันนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างผมที่ติดตามช่องนี้มาตลอด และให้กำลังใจผมในทุกการเดินทาง คุณคือครอบครัวที่ผมสร้างขึ้นมา ครอบครัว รั่วที่เชื่อมั่นในความจริง และพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะเจอปริศนาที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณก็จะต้องไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนรอบข้าง เพราะในท้ายที่สุดมันคือสิ่งเดียวที่จะอยู่กับคุณตลอดไป และในตอนนี้ผมอยากจะปิดท้ายด้วยคำพูดสุดท้ายจากจดหมายของผู้นำกลุ่ม เขาเขียนว่า ความจริงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในจักรวาล แต่อยู่ในหัวใจของเราเอง และผมหวังว่าทุกคนจะพบความจริงในแบบของตัวเอง และเรื่องราวของแอนติออกก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด ผมวางกุญแจผลึกที่เคยเรืองแสงไว้บนสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทั้งหมด มันไม่ได้เรืองแสงอีกต่อไปแล้ว มันเป็นเพียงผลึกธรรมดา เหมือนกับเรื่องราวของรหัส ที่ตอนนี้กลายเป็นเพียงบทเรียน บทเรียนที่ว่าการตามหาความจริงที่ยิ่งใหญ่เกินไป อาจจะทำให้เราต้องสูญเสียความจริงที่อยู่ต่อไป กล้าตัวที่สุดไป และผมก็รู้สึกได้ถึงความสงบในใจ ความสงบที่มาจากการที่ผมได้เติมเต็มความสัมพันธ์ที่ถูกทำลายไป ความสงบที่ทำให้ผมได้ตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเรื่องราวเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคน ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมในทุกๆ EP ของ Alien Workshop Mystery ผมหวังว่าเรื่องราวของแอนติออกจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้หันกลับมามองความสัมพันธ์ที่อยู่รอบตัวคุณ และหันกลับมาให้ความสำคัญกับคนที่คุณรัก และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ให้ทุกคน บางครั้งการที่เราได้เป็นผู้เล่าเรื่องก็มีค่ามากกว่าการได้เป็นผู้ค้นพบ เพราะเรามีโอกาสแบ่งปันเรื่องราว และสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ให้เกิดขึ้น ผมหวังว่าคุณจะได้รับความสุขและข้อคิดดีจาก EP นี้ และก่อนที่จะปิดคลิปนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณ และถ้าคุณมีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปัน คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ